พี่พาพระเอกหนุ่มรูปหล่อ อยากเจอหรือยังครับ
โอ้โห
ไม่ได้ยินเลยอยากเจอหรือยัง
อยากไหมคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณนิววงศก
เชิญค่ะเชิญบนเวทีเลยค่ะ
ร โอ้โห
อ่ะอยู่เดินตรงกลางเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
เสียงเบาไปผมลงไปก่อนนะฮะ
โอ้
อะ เห็นไหมบอกแล้วอะขอเสียง
ยังไง
ครับ
กรี๊ดดังๆอีกครั้งหนึ่งแล้ว
สวัสดีครับ
ไอ้ยาโหนะคะ
นิวเป็นไงชื่นใจสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ชายนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นไงคะหล่อเหมือนในทีวีไหมเอ่ยคุณคุณชายคุณชายอะไรคะช่องเจ็ดช่องเจ็ด
เหรอ
ครับ
นะคะ
อ่าวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับน้องนิววงศกรกันก่อนนะครับนิวครับเดี๋ยวเรามา
ค่ะ
ก่อนที่เราจะมาเปิดใจนิวนะก่อนที่จะมาตกหลุมรักสาวพิษณุโลกเนี่ย
อ่า ถูกต้อง
ผลงานตอนนี้ที่กำลังออกอากาศ
ครับ
ค่ะ
เรื่องอะไรอยู่บ้างอ่า
เอ่อวันจันทร์อังคารครับก็จะมีเรื่องกระบือบานครับผม แล้วก็ แล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
สุข
ก็จะมีมายารัศมีครับผม
โอ้โห
โอ้โห
ห้าวันติด